วิ่งตามมาไกลเลยเหนื่อย <laughs> ว่าได้เอาขึ้นรถหมดเลย
ไปไหนก็เข้า
ดีแต่แท้อย่าโดดลง หาอย่างนี้จังเลย มาติดกับเมียมัน ติดกับเมียมัน
ดูเจ๊มันเอาหัวโผล่ไป แฮะ แฮะ แฮะเจ๊
หางมดเลย
อ๋อมันเขียวเหรอดิน่ะใช่ไหม
เขียวของเขา
เขียว
แฮะ สนใจเสียงมาเหรอ
ไม่ต้องไปอยู่นี่เดี๋ยวรถจะออกแล้ว ดูทาง
ดูทาง
ดู
โอ้ my god ไอ้แท้ หมาหูตั้งกลายเป็นหมาหูตั้ง กลายเป็นหมาหูตั้งแล้ว โอ้มันลมแห้งมันลมแห้งเสียบดานะ ลงนี่ก็
ไม่ต้องมาหา
มันเชื่อมเสียบตาแค่วะ โอ้ยลมมันแห้งสูงไหม หู เฮ้ เอ๊ะลมแรงลมแรง หญ้าสีเขียว นี่คือทุ่งหญ้าที่ไม่ใช่ทุ่งหญ้า มันช่างเข้ากับหมาแท้ๆเลย โอ้ยโยกเยกเยกเยก โอ้ โอ้โอ้โอ้
วิ่งวิ่งวิ่งแรงไป
มาบ่มีเอ็น ก็คุยกันอย่างดังเนี่ย
นักสอบ
โอเค เงียบ
โอ้
โอ้โอ้ คนกินมันจบตรงนี้ได้เลย